มัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรนะเจริญพรทุกๆท่านเลยที่รับชมอยู่ด้วยนะเจริญพร
แล้วนี่วัดสระเกศมีงานบุญอะไรคะ
อ่าตอนนี้ก็เป็นมหากฐินนะซึ่งเป็นกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะของวัดสระเกศเรา ซึ่งงานกฐินนะเป็นผ้ากฐินนะปีนึงก็ วัดนึงก็จัดได้แค่ครั้งเดียวนะไม่มีสองครั้งสามครั้ง ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ประจำปีของแต่ละวัด ซึ่งวัดสระเกศของเราก็สืบสานประเพณีการกวนข้าวทิพย์นะการกวนข้าวทิพย์ก็เป็นข้าวที่ถวายพระพุทธเจ้ามื้อสุดท้ายก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แล้วก็เป็นข้าวที่ศักดิ์สิทธิ์นะก็ถือว่าการที่เรามาทำบุญกวนข้าวทิพย์กันก็เป็นการ เพื่อสานความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนด้วย แล้วก็มาร่วมบุญกับพระภิกษุสามเณรของวัดด้วยเนาะก็ขอเจริญพรเนาะ
เอ๊ะพระอาจารย์คะงานที่เราจะทอดกฐินนี่มีกำหนดไหมว่าจะต้องหมดเวลาหรือว่าทั้งปีหรือยังไงคะพระอาจารย์กรุณาจะ
ก็ หน้ากฐินนะเขาเรียกหน้ากฐินก็ตั้งแต่วันออกพรรษาออกพรรษามาก็เป็นวันแรกก็ขอเป็นการ เทศกาลของการทอดกฐินก็คือตั้งแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไปจนถึง วันลอยกระทงก็คือวันสุดท้ายของปีนี้ก็สิ้นสุดที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด ได้ถึงเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนไปแล้วก็คือทอดกฐินไม่ได้แล้วถ้าใครทอดหลังจากนี้ก็คือเป็นกฐินที่โมฆะหรือว่ากฐินดอกอ่าจะทำได้หลังจากนี้ก็คือเป็นผ้าป่าสามัคคีนะ
อ๋อ ค่ะค่ะบุญกฐินนี่เราทำมาตั้งแต่ครั้งโบราณใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่นะก็บุญกฐินนี่ก็เป็นการตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้านะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราอ่าได้ใช้ผ้านะผ้าไตรจีวรนี่แหละเนาะอ่าใช้ผืนเดียวมาตลอดทั้งพรรษาอ่าสมัยก่อนไม่มีวัดอ่าพระพุทธเจ้าก็จำจำพรรษาอยู่ในป่าเนาะก็จะโดนอ่ากิ่งมงกิ่งไม้นะเกี่ยวผ้าขาด ก็เลยนะมีท่านเศรษฐีเนาะมาอ่าถวายผ้าอ่าผ้าไตรจีวรอ่าผืนใหม่ให้พระพุทธเจ้าก็เป็นต้นกำเนิดนะของการมีงานบุญงานกฐินขึ้นมาซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ้านะเปลี่ยนผ้าให้พระภิกษุ ที่จำพรรษาตลอด ไตรมาสสามเดือนนะเพื่อให้พระภิกษุรูปนั้นได้มีผ้าไตรจีวรผืนใหม่ไว้ใช้ในพรรษาต่อๆไปเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์จะมีผ้าไตรหรือว่าผ้าจีวรได้เพียงหนึ่งผืนเท่านั้นนะไม่สามารถที่จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไว้เป็น อ่าสำรองไม่มีนะพระภิกษุสงฆ์จะต้องใช้ผ้าอ่าผืนเดียวตลอดทั้งพรรษาอ่าเจริญพร
เอ๊ะพระอาจารย์คะแล้วต้องมีกวนข้าวทิพย์ไหมคะอย่างเช่นงานบุญกฐินเนี่ยจำเป็นไหมต้องมีทุกครั้งนะคะ
ก็ไม่จำเป็นนะเป็นบางพื้นที่เป็นบางจังหวัดนะสำหรับประเพณีการกวนข้าวทิพย์อ่าทำไมเราถึงถึงต้องมีการกวนข้าวทิพย์ในช่วงการทอดกฐินก็เพราะว่าอ่าเป็นการอ่าเพื่อเป็นการบูชาเนาะเป็นการบูชาองค์สมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพื่อระลึกถึงข้าวมื้อสุดท้ายนะที่พระพุทธองค์ได้ฉันก่อนที่จะตรัสรู้นะแล้วก็ ที่นำมากวนในเทศกาลกฐินก็เพราะว่าอยากจะได้รวมนะรวมศรัทธาญาติโยมที่ มาช่วยกันนะช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือหาสิ่งของมา ในงานกฐินด้วยเนาะแล้วก็มาใช้การกวนข้าวทิพย์ด้วยก็การเพื่อเป็นการสืบ สืบสานความสมัครสมานสามัคคี
วัด
สืบต่อไป
สาธุ
ยาของพระครูวรวรรณใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกคนที่ทราบว่ายังไง นะ บอกก็จะอธิบายให้ฟังง่าย
มีมื้อโฮมก็ต้องนึ่งไว้ก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็ค่อยกวน
อดีตเจ้าวาดพระโดยจิตวิญญาณของพระครูวรวรรณใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกคนที่ทราบข่าวรับชอบมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย โดยคณะ ท่านโนนาก็มาขึ้นสวดบำเพ็ญกุศลในปีนี้แล้วก็พระเดชพระคุณ
แช่ถั่วก่อนนะคะตรงนี้นะคะ
ใหม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตามนะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใส่ตรงลงไปใส่ตรง อันนี้ ติด
คัจฉามิ
ตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
สัพพทุกขวินาศายะปริตังภูทะมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาศายะปริตังภูทะมังคะลัง
ทวานเมตังสเมตาปทัน ตาอวิกิตจิตตาปริตังปนัน ตุ สัพเพ
เตตุขาพยาปตาเจนิกายาสุขปตา อาหนตุสัพเพปิภานิโนเหตาปตาจาเวหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวา สัพ อนุโมทนาบุญด้วย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปุถังขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ
นี่ยืน ยืนเดินตามเข้าไป ไปเดินตามเข้าไปลูกไปเลยอ่าไปปริมณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เดินเข้าไปในปริมณฑลอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประกบ เด็กด้วยนะครับคุณแม่เข้าไปเลยนะครับเมื่อจะร้องกองระฆังจะตีบอกกล่าวเทวาฟ้าพระธรณี นะครับใช้สัญญาณเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณค่อยตีเดินครับ เข้าไปในปริมณฑล ประจำที่ ให้สัญญาณพร้อมระฆัง พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
ค่ะ
การกวน ข้าวทิพย์ของวัดสะเกศ เป็นการศึกษาประเพณี ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะ ไปบวงสรวงพุทธาที่เทพเทวดา จึงได้ ข้าวทิพย์สุปยาไปถวาย เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสวยแล้ว ก็ได้ลอยปานทองกวน ได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรร่วมบุญในการตัวงาจนเหนียวการกวนข้าวทิพย์นี้ มีวัตถุประสงค์ในการที่จะ สายบุญ นะครับนำ
ช่วงที่ ทำพิธี ผู้ที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินผ้ากฐินของวัดสระเกศ
ว่ากระทะเอก กระทะนี่กระทะเอก เป็น การกวนข้าวทิพย์ที่ไม่ใส่น้ำตาลจิ
นะครับโดยท่านเข้าเตรียมรับวัฒนธรรม
บ่ใส่น้ำตาลนี่ใส่น้ำอ้อยบ่พี่หมาย
นะครับท่าน ทานก็
วันนี้เอาบุญเอาทานนะคะร่วมกวนข้าวทิพย์ด้วยกันค่ะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ช่วงนี้
ฮึบ
เชิญครับมาร่วมกันกวนข้าวทิพย์
ฮึบ ฮึบ
คนละเล็กคนละน้อย
สาธุสาธุ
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 เสีย ทำบุญด้วยกันค่ะ วัดสระเกศหล่มเก่านะคะ
เอาโย
ผู้ที่ชม YouTube รายการนี้นะคะช่องนี้นะคะ
ของ พี่น้องชาวหล่มเก่าครับกฐินกฐินสามัคคี
สาธุ
ลงมาจากศาลานะครับท่านมาทานข้าวได้เลย นะครับมีสำหรับกับข้าวรอรับท่านอยู่ ทางองค์เขียวท่านกำลังดูแลเรื่องสำหรับกับข้าวอยู่ ครับช่วงช่วง อ่าอย่านะอย่า
ไม่ป้านเดี๋ยวอยู่ไหนหมดรู้ปะ
อ่าเรา อ่า อย่าทำส่งกัน ที่สามเณรที่เอาหม้อไปไม้แม่ไหมเดินเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ เดินเข้ามาอยู่ในแม่ไหมไม่ต้องออกแรงเลยแม่ไหมยืนดูเฉยๆแม่ไหม เออเอาไม้มาเด็กเอาหม้อไปไม้มาใส่ไว้ในข้าวที่ ต้องอ่าเป็นผู้ที่ถือศีลห้าที่บริสุทธิ์นะ ขออนุญาตสามเณรนะนะที่ยังไม่แรงทางไปให้กำลังใจ อ่าไปยัง ประเทศฟินแลนด์อ่าซึ่งตอนนี้อ่าฟินแลนด์ไทยการเด้นอยู่ที่สถานี ที วี ก็ ยอด ซับสไครต์ดีครับก็ตอนนี้ก็ สามเณรของเราก็กำลังไปถ่ายทอดออกอากาศอยู่ที่ฟินแลนด์ในวัดสระเกศไปฉันเพลที่ฟินแลนด์ เนี่ยตีตั๋วเครื่องบินไปด้วยกันนะ
นิ่ง ๆ นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you very much กี้ตัวเสือตัวแลก้าสองโอเคนะ Subscribe นะคะเอ่อ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปนะคะ โอเคค่ะ Thank you bye bye goodbye นะเกมีนะเกมี love you.